วันนี้จะพูดถึงตัวละคร support ธาตุอีเทอร์ตัวใหม่ที่เป็น sup สำหรับตัวสาย Rupture ก็เฉพาะทางตัวแรกของสายนี้แหละ ตอนนี้เริ่มมีตัว sup แยกเฉพาะทางกันหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเหยาที่ไปได้ทุกที่ยูซุฮะที่เหมาะกับตี้สถานะผิดปกติ และก็ Lucia ที่มากับตี้ Rupture เท่ากับว่าเหยาจะไม่หนักอีกต่อไป เราสามารถมีเอนอเธอร์เหยาในตี้อื่นกันได้แล้ว และเหมือนเดิมนะครับ footage ที่เห็นทั้งหมดเป็นข้อมูลจาก Creator Experience Server ฉะนั้นมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในเซิร์ฟเวอร์จริงได้นะครับ แล้วก็มันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ขัดใจคุณนิด ๆ หน่อย ๆ นะฮะ เพราะว่าข้อมูลรอบนี้ยังเป็นอิงอยู่ครับ ฉะนั้นพวก keyword และ mechanic มันก็เลยจะดูเยอะ แล้วก็ text มันก็จะเป็นอิงเพราะว่ามันเป็นอิงไม่ได้แปลไทยมาให้ในรอบนี้ครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาเดี๋ยวสรุปให้แบบง่ายๆก่อน สิ่งที่น้องสามารถ buff ให้เพื่อนได้ มีสี่ buff ดังนี้ หนึ่ง max เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ สอง โบนัสความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม critical damage สามสิบเปอร์เซ็นต์และ สี่ Sheer Force เก้าร้อย หน่วย อ่า นี่คือ buff สี่ buff ส่วนที่เหลือเป็นของแถมครับ ก็คือจะมีเรื่องการ heal ที่ได้จากท่าไม้ตาย มี personal damage ที่บางท่าเนี่ยมันแรงตามเลือดแต่บอกเลยนะ อย่าไปคาดหวังว่าอุ้ยอย่างนี้ต้องทำของหรือเปล่าครับพี่นอเทอร์ ดี พี เอส มันไม่ได้ขนาดนั้น มันก็แรงแหละ แต่มันไม่ได้เทียบเท่าหรือว่าใกล้เคียง ดี พี เอส นะ แล้วก็จะมีพวก follow up เหมือนกับยูซูฮะจูฟูฟูออฟฟี่อะไรแบบนี้เลยและครับมี after shock ก็เยอะอยู่แหละทำได้หลายอย่างไม่ได้แจกแค่ Sheer Force อย่างเดียว มีนู่นนี่นั่นโน่นยำเข้ามาให้ด้วย มาเข้าเนื้อหากัน โอเค เรื่องแรกมาลง detail ก่อนว่าโอเคทำอะไรได้บ้าง แจก buff ยังไง mechanic แบบคร่าวๆเนี่ยประมาณไหน จริงๆตัว Lucia เนี่ยจะ feel คล้ายๆกับหลายๆตัวผสมกัน เช่นจูฟูฟูยูซูฮะ Trigger ที่มีการเล่นกับเกจแล้วก็เก็บเกจแล้วก็ใช้เกจส่วน mechanic follow up เนี่ยก็คือที่จะช่วยโจมตีในตอนที่ไม่ได้อยู่ในสนามเนี่ยมีเข้ามาด้วย ภาพรวมก็คือตัว Lucia จะมีเกจอยู่ที่ประมาณ ร้อย จะแจก buff ได้ก็ต้องเก็บเกจให้เต็ม ร้อย พอเกจเต็มด้วยการใช้ท่าต่างๆ นานา แล้วก็จะสามารถเอาเกจมาระเบิดทิ้งได้ โดยชื่อเกจคือความฝัน หรือถ้าชื่ออิงคือ Dream Points ส่วนวิธีเติมเกจดู info แล้วก็จดเอาละกันนะ ส่วนวิธีสังเกตว่ามันเข้าโหมดหรือยังก็ให้ดูเนาะหลอดมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง ถ้าเปลี่ยนคือเข้าโหมดความฝันแล้วแค่นั้นแหละก็จะแจก buff ได้มี damage แล้ว ส่วนวิธีการแจก buff ก็ดู info เอาเลยครับคร่าวๆย่อๆคือประมาณนี้สำหรับคนที่อยากลงลึกอ่ะไปต่อ ภาพมันจะเป็นแบบนี้ อืมเห็นตารางใช่ไหมอืมช็อกช็อกไปดิ คือมันคือ flow chart น่ะ โดยต่างๆ นานาเนี่ยมันจะเป็นชื่อท่ากับสิ่งที่ได้รับ อ่า คราวนี้เริ่มไม่งงแล้วใช่ไหม จริง ๆที่งงอ่ะเพราะมันเป็นชื่อท่าไว้คุณ คุณก็เลยงง แค่นั้นแหละ อ่ะตัดเรื่อง flow chart เมื่อกี้นี้ทิ้ง เอาเป็นว่าถ้าอยากเข้าใจก็มาย้อนดูแล้วกัน แต่ว่าไม่จำเป็นหรอก อันนี้คือเอาไว้ให้ตัวเองเข้าใจเฉยๆนะ ตัว Lucia จะมี damage สองแบบ แบบที่ หนึ่ง คือ Whim กับแบบที่ สอง คือ Harmony เอาแบบง่ายๆคือ Whim คือการได้เกจ Harmony คือการใช้เกจแบบนี้คุณอาจจะงงน้อยลง แต่ถ้ายังงงมากขึ้นอยู่ I'm so sorry ครับ ซึ่งส่วนใหญ่ตอนที่ยังไม่ได้เข้าโหมดความฝันจะนับเป็น Whim เกือบทั้งหมด เช่นโจมตีปกติจ่าย skill skill เสียพลังงานอะไรพวกเนี้ย แต่พอเข้าโหมดแล้วทุกท่าที่เป็น Whim จะถูกอัปเกรดเป็น Harmony มันก็จะแรงขึ้น มีตัวคูณ damage แยก แล้วก็มีการเสริมความแรงเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ก็เลยกลายเป็นว่า ยังไงต้องเข้าสู่โหมดความฝันเพื่อเป็นหัวใจหลักในการจะให้ Lucia ทำ damage และแจก buff ได้นั่นเอง ต่อไปเรื่องเกจเกจเนี่ยจะเต็มที่ ร้อย เหมือนตัวอื่นๆเลยครับเป็นค่ามาตรฐานเนาะเป้าหมายของเราคือทำยังไงก็ได้ให้หลอดเกจนี้เต็มแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นอีกสีหนึ่งพอเปลี่ยนเป็นอีกสีแล้วเราจะเรียกโหมดนั้นว่าโหมดความฝัน ซึ่งบอกตรงๆเลยนะว่าการที่หลอดเต็มไม่ได้หมายความว่าจะเข้าโหมดทันทีนะแต่ว่าจะเข้าโหมดความฝันต่อเมื่อเราเกจเต็มแล้วทำ damage Whim หรือ Harmony ใส่ศัตรูถ้าไม่ทำสองอย่างนี้มันจะไม่เข้านะซึ่งปกติสองอย่างนี้จะเกิดขึ้นพร้อมกันอยู่แล้วฉะนั้นไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับยังไงมันก็เข้าให้ส่วนวิธีการเก็บเกจจะมีดังนี้ตอนที่ยังไม่ได้อยู่ในโหมดก็จะมีเข้าสนามได้เลยหกสิบหน่วยโจมตีปกติถึงฮิตที่สี่ได้สี่สิบหน่วยใช้โจมตีแบบพิเศษได้ยี่สิบหน่วยแต่นี่ไม่มี cooldown ห้าวินะส่วนนี้นะ Quick Assist ได้ยี่สิบหน่วย support จู่โจมได้สี่สิบหน่วยหลบหลีกสวนกลับได้ยี่สิบหน่วย Chain ก็คือ คิว ที อี ตอนมอนมันตันได้สี่สิบหน่วยและถ้าไม่ตายได้หนึ่งร้อยหน่วยก็คือเต็มหลอดเลยส่วนในตอนที่อยู่ในโหมดความฝันแล้วก็คือเป็นเกจสีม่วงนะถ้ากดถ้าไม่ตายในตอนที่อยู่ในโหมดความฝันจะไม่ได้เติมหนึ่งร้อยเกจแต่จะเติมเกจหนึ่งร้อยหน่วยทันทีตอนที่เกจหมดก็คือหมดแล้วเด้งกลับมาเลยนั่นแหละแต่หลักๆเนาะตัวนี้เวลาเล่นจริงๆก็ใช้กันอยู่สองท่าครับหนึ่งคือ skill อี เอ็กซ์ สองครับปอโจโจมส่วนพวกท่าอื่นๆแล้วแต่โอกาสพอเกจเต็มก็เปลี่ยนสีแล้วก็ Lucia ทำ damage หรือ follow up บาบาบาแล้วแต่จะทำได้เลยก็จะเป็นการแจก buff แล้วก็ใช้เกจไปพร้อมๆกันพอเกจหมดก็วนมาเก็บใหม่ครับส่วน buff ที่แจกเนี่ยก็จะมีตามนี้ Sheer Force เก้าร้อย ขึ้นอยู่กับ เอช พี ของ Lucia ฉะนั้นต้องทำเลือด สองหมื่นสี่พัน ครับ Critical Damage จะได้มาเพิ่มเติมกับ buff Sheer Force ของ Lucia ซึ่งถ้าจัดทีมไม่ตรงเงื่อนไข ตรง buff Sheer Force ก็จะไม่มี Critical Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์แถมมาให้นะก็คือมันจะได้แค่ Sheer Force ไม่ได้ Critical Damage ซึ่งวิธีการจะให้มันได้ buff ก็คือพอคุณอยู่ในโหมดความฝันก็คือน้องมีเกจเต็มเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะออกมา follow up ปุ๊บได้ครบเลยทุกอย่างสามอย่างเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วพอเวลามีการออกมา follow up ซ้ำก็จะเป็นการรีระยะเวลาของ buff ใหม่หรือบาง buff จะเป็นการยืดระยะเวลาออกไปครับพอโจมตีแบบเป็น Harmony เนี่ยเราจะได้ buff Daybreaker มาซึ่งทำให้แจก Sheer Force กับ Critical Damage Sheer Force ได้เลยสิบสอง Sheer Force ส่วนที่เหลือเนี่ยจะคิดจาก Max เอช พี ทุกๆสองร้อยจะได้ เจ็ดจุดสี่ Sheer Force Max ที่เก้าร้อยก็คือทำเลือด สองหมื่นสี่พัน นี่แหละเอาง่ายๆสรุปง่ายๆหลังเข้าโหมดความฝันจ่าย skill อี เอ็กซ์ หรือ Follow Up หรือ Basic Attack คุณได้ buff ครบสามอันแน่นอนครับส่วนวิธีการออกจากโหมดจะมีสองเคสหนึ่งคือเกจหมดออก auto อีกเคสหนึ่งก็คือ buff Max เอช พี หมดก็จะออกอัตโนมัติเช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าสมมุติเกจคุณยังไม่หมดและคุณยืดระยะเวลา buff ของ Max เอช พี อ่าชื่อมันคือ Ether View นะตราบใดที่เกจยังไม่หมดคุณก็ยังอยู่ในความฝันเรื่อยๆนะนักเรียนจบมีแค่นี้ easy ไหม easy อ่ะมาคุยเรื่อง core passive กับ skill กันจริงๆอธิบายแบบย่อไปหมดแล้วแต่ถ้าเอาแบบละเอียดก็ฟังต่อก็แล้วกันตัว core ช่อง A C แล้วก็ E จะได้ อี อาร์ ศู นย์จุดหนึ่งสอง ต่อวินาที อัพสามข้ออยู่แล้วเนาะก็เท่ากับ ศูนย์จุดสามหก ต่อวินาที แล้วก็จะมีการบอกว่าโอเคเนี่ยพอ Lucia ทำอะไรแล้วจะได้เกจความฝันกี่หน่วยก็จะอยู่ที่ตัว core passive นี่แหละพอเข้าโหมดความฝันแล้วจะมีการ auto quick assist เข้ามาทันทีพอเข้าโหมดมาปุ๊บก็แจก buff ก็คือไอ Ether View ที่คุยกันไปเมื่อกี้แหละและพอ Ether View มันทำงาน max เอช พี ก็จะบวกกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ยืดซ้ำได้ไปเรื่อยๆไปเป็นสามร้อยวิหรือประมาณห้านาทีแล้วพอเวลา Lucia อยู่ในโหมดความฝันการใช้ Whim มันก็จะถูกใช้เกจความฝันไปด้วยยี่สิบห้าหน่วยแต่ก็ถูกเปลี่ยนท่าเป็นแบบ Harmony ที่มันจะมีการบวก max เอช พี เป็น damage ด้วยแล้วเวลาที่เพื่อนในสนามไปตีมอน Lucia ก็จะมีการใช้เกจความฝันมาช่วยตีด้วยเช่นเดียวกันต่อไปเมื่อไหร่ที่ตัวละครอื่นๆโจมตีใส่ศัตรู Lucia ก็จะมีการใช้เกจความฝันใน ยี่สิบห้า หน่วยเหมือนกัน แล้วก็ใช้ท่า After Shock และ After Shock เนี่ยก็นับเป็น Harmony นะฉะนั้นมันมี damage อยู่นะแต่มันไม่ได้เยอะมากนะและเวลาที่ Lucia ทำการอัปเกรด skill ตัวเองหรือว่าใช้ After Shock เนี่ยไม่ติด cooldown แปดวินะคือมันจะไม่ถี่ขนาดนั้นแหละคือถ้าทีเกจมันหมดแล้วก็เวลาทำเรื่องแบบนั้นเข้าไปปุ๊บก็จะมีการให้สถานะเพื่อนที่ชื่อว่า Dreamer Nursery Rhyme ซึ่งชื่อไทยคือสถานะบทเพลงกล่อมนอนผู้ฝันยาวจัดก็แจก buff ครับเป็น ดี เอ็ม จี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอยู่ สิบสอง วินาทีพอเกจหมดน้องก็ออกจากโหมดความฝันแต่ buff จะยังอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่า buff หมดแต่เกจไม่หมด Lucia ก็จะออกจากโหมดความฝันแทนสลับกันครับต่อไปคือตัว core การจัดตี้ก็คือต้องการตัวละครสาย Rupture หรือ stun เพื่อแจก buff effect Dark Breaker จะเป็นการเพิ่ม buff Critical Damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ Sheer Force นะจะเพิ่มอันนี้เข้าไปอีกต่อไปเรื่องการโจมตีปกติต่างๆตีปกติเนี่ยก็แค่ basic ธรรมดาไม่มีอะไรหรอกครับมันจะมีอยู่ที่ขั้นที่ห้าที่จะมีการแจกเกจความฝัน สี่สิบ หน่วยถ้าอยู่ในโหมด Whim ก็คือยังไม่ได้เข้าโหมดฝันนะส่วนการจ่าย skill เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามถ้าเป็นโหมด Whim จะได้เกจยี่สิบ หน่วยแต่ว่ามันติด cooldown ห้า วินะคือกดรัวๆเพื่อปั๊มไม่ได้นั่นแหละส่วนแบบเสียพลังงานคือส่วนที่มันมี damage อันนี้เนี่ยมีอยู่แล้วเป็นแบบ Harmony โดยที่ไม่ต้องเข้าโหมดเลยนะแต่ถ้าอยู่ในโหมดมันจะแจก buff Dark Breaker ให้กับเพื่อนในตี้โดยไอ้ Dark Breaker ก็ Sheer Force นั่นแหละครับที่บอกว่าต้องทำเลือด สองหมื่นสี่พัน แล้วแจก buff เต็ม เก้าร้อย ส่วนเรื่อง damage ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะและนอกจากนี้เวลาเราจ่าย skill ตอนที่อยู่ในโหมดความฝันจะมีการยืด buff ส่วน Max เอช พี ออกไปให้มันนานขึ้นนั่นแหละแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในโหมดเป็นการเติมเกจหกสิบ หน่วยนะต่อไปคือเรื่อง Assist ตัว Quick Assist เนี่ยจะสามารถเติมเกจได้เหมือนกันเติมที่ ยี่สิบ หน่วยแต่ cooldown ห้า วิเหมือนกันเลยนะกันคุณสแปมส่วนการ support จู่โจมหรือว่าโจมตีสวนกลับเนี่ยจะนับว่าเป็น damage Harmony นะครับถ้าไม่อยู่ในโหมดความฝันและออกท่านี้ Lucia จะได้เกจความฝัน สี่สิบ หน่วยนะส่วนหลบหลีกสวนกลับอันนี้จะสามารถใช้เติมเกจความฝันได้ ยี่สิบ หน่วยและตัว chain นับว่าเป็น Harmony แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในโหมดความฝันมันจะเติมเกจสี่สิบ หน่วยนะครับส่วนถ้าไม่ตายก็นับเป็น Harmony อยู่แล้วเติมเกจได้ร้อยส่วนถ้าเกิดว่าอยู่ในโหมดแล้วเนี่ยมันก็จะเติมให้ทีหลังหลังจากที่ตัวเกจมันหมดแล้วนะก็คือหมดแล้วก็เด้งกลับมาส่วนท่าทางการใช้งานก็นั่นแหละครับโคตรเท่ขี่ summon Ethereal ออกมาชาร์จตุ้มแล้วก็ การตายให้คุณ ต่อไปคือวิธีการเล่นแล้วก็การจัดทีมนะครับ วิธีเล่นเนี่ยเราจะ set up เหมือนตัว sup ทั่วไปเลย เริ่มมาเราจะมีเกจอยู่ หกสิบ อ่ะถ้าเราเน้นไวก็สามารถกด อี เอ็กซ์ เหมือนเดิมเหมือนกับ sup ตัวอื่นๆก็ได้เพื่อแจก buff ได้เลยนะ ถ้าเอาเน้นไวเน้นง่ายนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ใช้พวกตัว ดี พี เอส ทำ damage ไปเรื่อยเลยครับ เดี๋ยวของ Lucia มันออกมา follow up แล้วมันก็ trigger เอง พอเกจหมดคุณก็ออกสลับกลับมาเก็บเกจเหมือนเดิมเลยครับหมายถึงเอา Lucia มาเก็บนะ ส่วนถ้าไม่ตายที่ใช้เนี่ยจะใช้ตอนเติมเกจตอนมอนมัน stun หรือว่าตอนที่เราใช้ตัว ดี พี เอส มา burst damage แบบยาวๆอ่ะเรามักจะใช้กันตอนช่วงนั้นแหละ ส่วนเรื่องทีมคือเอาไล่หลายตัวแล้วกันเนาะด้วยความที่ว่าเป็นสะบั้นนะเนาะเอาอีเสวียนก่อนแล้วกัน คือบอกแบบคร่าวๆก่อนนะ แต่ว่าในคลิปเต็มก็ไม่น่าจะเยอะกว่านี้เท่าไหร่หรอกเพราะว่าตัว Lucia มันหลักๆ คือสาย Rupture อย่างเดียวเลยจริงๆ ตอนนี้มันก็มีแค่ สองตัวคุณโซมาโตะเดี๋ยวมีคลิปแยกออกมาแน่นอนนะ เดี๋ยวทำให้นะสำหรับอี้เสวียนจูฟูฟู Lucia เนี่ยเป็นโซโล่อี้เสวียนเลยเนาะเพราะว่า สอง ตัวมันเป็น off field ก็คืออี้เสวียนยืนลำยาวๆได้เลยชิลครับไม่ต้องสลับตัวเยอะเล่นง่าย แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น Astra Yao หรือว่าเป็นแพนแทนเนี่ยหมายถึงเป็นอี้เสวียนโบ Lucia แล้วก็เหยาหรือแพนนะนะแต่ลำบากตรงมันไม่มีตัวเร่ง stun พวกท่าไม้ตายก็จะเบาลงข้อดีก็คือเราจะจ่ายท่าไม้ตายหรือว่าท่าพิเศษของอี้เสวียนตอนไหนก็ได้ไม่ต้องรอให้มอน stun ก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะอย่างที่บอกถ้าเป็นตี้ Rupture ยังไงแพนหรืออาโปเนี่ยนะเทียบกับเหยามันไม่ได้ต่างกันเยอะครับส่วนเคสมานาโตะก็จะเป็นมานาโตะจูฟูฟู Lucia หรือว่ามานาโตะเหยาหรือแพนแล้วก็ Lucia ที่อยากจะบอกคือมันไม่ได้ต่างกับทีมอี้เสวียนนะครับเพราะมันคือตำแหน่งเดียวกันหมดเลยคุณแต่เรื่องของ performance ตัวละครยังไม่ลง detail ให้ลึกนะเพราะมานาโตะมันจะมีคลิปแยกไงแต่คร่าวๆจากที่ลองมาเนี่ยสามารถจบ content end game ได้แบบเฉียดฉิวนะแต่ว่า buff ห้องก็ต้องอวยประมาณนึงถ้าอนาคตไม่ buff เอ็ม ศูนย์ เอส หนึ่ง สำหรับมานาโตะน่าจะเหนื่อยนะเอาไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับเพราะว่ามันค่อนข้างเจาะจงเฉพาะสายไปเลยส่วนคลิปมานาโตะเต็มเดี๋ยวปลด M ให้แน่ๆครับส่วนตัว disc เนื่องจากที่เราต้องการเลือดถึง สองหมื่นสี่พัน เพื่อให้แจก Sheer Force ได้เต็มก็เลยจะกลายเป็น เอช พี เอช พี เอช พี ทั้งสามช่องเลยนะที่ช่องสี่ช่องห้าและช่องหกส่วน sub stat เราจะพยายามดันให้เลือดถึง สองหมื่นสี่พัน ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยค่อยไป balance พวก critical ต่างๆไม่ว่าจะเป็น crit rate หรือว่า crit damage แต่บอกเลยนะถ้าคุณไม่ได้เปิดประจำตัวมันมีทางเลือกอยู่แต่ว่าหนักหน่อยเรื่องของส่วน disc เซตสี่ชิ้นเนี่ยที่แนะนำก็จะเป็นเซต อี อาร์ เนาะเพราะว่าสามารถใช้ skill แบบเสียพลังงานได้บ่อยก็คือเซต Moonlight Lullaby ส่วนอีกสองชิ้นยำก็หนีไม่พ้นหยุนคุยแหละครับเพราะว่ามันได้ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ W Engine คือ W Engine อันนี้จะให้ เอช พี มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตัวอาวุธเองเลยซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่มีประจำตัวคุณต้องการให้ disc ช่องหนึ่ง สอง สามมี เอช พี เปอร์เซ็นต์ติดชิ้นละสี่ sub stat ส่วน disc สี่ ห้า หก มัน เอช พี เปอร์เซ็นต์ไม่ได้แล้วคุณต้องมี เอช พี flat หรือ เอช พี เป็นตัวเลขเนี่ยบวกสามถึงบวกสี่อันนี้มันอยู่ที่ว่าคุณทำไอ้ช่องหน้าเปอร์เซ็นต์ได้เยอะแค่ไหนเนาะเอาเป็นว่ามันคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันมันใช้เยอะมากชื่อจากที่ผมลองมาเนาะการที่ disc หนึ่ง สอง สาม มี เอช พี เปอร์เซ็นต์ชิ้นละสาม sub stat และ disc สี่ ห้า หก มี เอช พี เป็นตัวเลขประมาณ สองถึงสาม sub stat ต่อชิ้นเนี่ยเลือดมันทำให้ที่ประมาณ สองหมื่นสามามพันหกร้อยสามสิบสอง Sheer Force มันก็แจกได้ที่ แปดร้อยแปดสิบหก เต็มที่ เก้าร้อย แล้วมันไม่ได้เป็นผลนัยสำคัญแล้วละกันแต่ถ้าจะเอาครบมันใช้เยอะละกันส่วนความสามารถที่มากับอาวุธประจำตัวก็คือเพิ่มพลังงานครับและถ้าเกิดว่าคนที่ถือ W Engine นี้อยู่ buff Ether Veil ก็คือไอ้ buff Max เอช พี เนี่ยแหละหรือว่ายืดระยะเวลาเนี่ยคนในทีมจะได้ ดี เอ็ม จี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เพิ่ม สี่สิบห้า วิก็คือยาวๆไปนั่นแหละเรียกได้ว่าทำมาแบบเฉพาะทางเลยถ้าไม่ให้ Lucia ใส่ก็ไม่รู้จะให้ใครใส่ครับอ่ะทีนี้ตัวตายตัวแทนใส่อะไรได้บ้างชิ้นแรกครับลูซี่สี่ดาวมันให้เป็นพลังงานก็ถือว่าใช้งานได้เพราะ Rupture จะแปลง เอ ที เค เป็น Sheer Force ได้เหมือนกันเพราะว่าของลูซี่แจก เอ ที เค ได้คืออัตราส่วนมันไม่ได้เยอะหรอกครับแต่ว่ามัน buff ทางอ้อมได้ก็แล้วกันต่อไปคือ The Vault The Vault เนี่ยในแง่พลังงานที่ให้ดูดีครับแต่ในแง่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โบนัสความเสียหายสองวิมันคงเหมาะกับตัว burst แบบก้อนเดียวสลับมาตุ้มจริงๆถึงจะได้ใช้ครับอันนี้ต้องแจ้งก่อนนะมันใช้ส่วนนี้ยากส่วนตัวสามดาวก็คือ Reverb Mark ทรี เออคือมันคล้ายๆลูซี่เลยครับแต่ condition มันยากกว่าตรงที่ buff มันจะได้ต่อเมื่อเรา chain หรือจ่ายท่าไม่ตายแต่ข้อดีคือมันได้ เอช พี เปอร์เซ็นต์มามันทำให้คนทำ dis ไม่ไหวสามารถใช้งานได้แต่เอาจริงๆนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ทั้งทีม ยี่สิบ วิไม่ได้แย่เลยเพราะว่ามันแจกทั้งตี้สุดท้ายแล้วตัวละคร Rupture ก็ เอ ที เค แยกไปแปลงเป็น Sheer Force ได้อยู่ดีคือแค่อีเสวียมันเอา เอช พี ไปได้นะคือจริงๆแล้ว เอ ที เค มันแปลงเป็น Sheer Force ได้อยู่แล้วนะเพื่อนลืมกันไปมันนานแล้วไงตั้งแต่เริ่ม patch โอเคสรุปสำหรับ Lucia เนี่ยเป็นตัวละคร support ที่มี buff นั่นนี่นู่นเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเน้นเฉพาะทางไปที่สาย Rupture หรือสายสะบั้นที่ตอนนี้ตัวมันยังมีน้อยอยู่เดี๋ยวมันก็เข็นออกมาเรื่อยๆครับแบบมานาโตะก็เริ่มมาแล้วไงเนาะเดี๋ยวมันก็คงมีออกมาอีกเรื่อยๆแหละส่วนเรื่อง mechanic ถึงจะอธิบายแล้วมันจะดูเยอะดูซับซ้อนเอาจริงๆนะแม่ง simple มากคุณส่วนดิสเนี่ยไม่มีประจำตัวก็จะเหนื่อยหน่อยแต่มันก็ไม่ได้เป็นเคสตัวละครที่แย่นะตัวนี้ที่ไม่มีประจำตัวถือว่าใช้งานได้ไม่ได้แบบโหไม่มีประจำตัวแล้วหนักไปเลยแจก buff ขาดเยอะอะไรเงี้ยแถมมันยังทำถึงได้โดยการที่ไม่ต้องใส่ประจำตัวอย่างเงี้ยโอเคและย้ำประจำตัวค่อนข้างเฉพาะทางมากๆนะเปิดมาน่าจะถอดให้ใครไม่ได้เลยสุดท้ายเดี๋ยวเมื่อคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะพี่ก็ต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ